เราก็มีสวนนะครับที่ว่าเป็นเกษตรกรเหมือนกันหัวใจเกษตรกรเหมือนกัน ก็พร้อมยินดีนะครับ แบ่งปันประสบการณ์นะครับอย่าพูดว่าเป็นความรู้เลยครับ ก็ไปเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันนะครับอันไหนที่ว่าคิดว่ามันดีนะครับ จากที่เราได้ปฏิบัติมาแล้ว ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับที่สนใจนะครับทำการเกษตรยุคใหม่นะครับ มันพึ่งฟ้าฝน สภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนเนี่ยเราควบคุมมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีตัวช่วย น้ำแล้งเราก็ต้องมีเครื่องสูบน้ำนะครับ มีระบบน้ำที่ดี มีแหล่งน้ำนะครับ ที่ต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับ ในกฎของธรรมชาตินะครับ ทุกคนจะได้ น้ำฝนเนี่ยเท่าๆกันทุกคนนะครับ แต่ว่า แต่ละคนนั้นจะมี ภาชนะในการรองฝนนั้นแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็มีขัน บางคนก็มีตุ่ม บางคนก็ขุดบ่อไว้นะครับ ใครมีภาชนะที่ใหญ่กว่า ก็จะได้ มีพื้นที่ในการเก็บน้ำไว้ใช้ยามแล้งนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร สโลแกนเนาะ ให้เพื่อนๆคิดนะครับ วัน
น้ำดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม ก็ ระบบการเกษตรในอนาคต ก็ต้อง ระบบน้ำสำคัญครับผม
เดี๋ยวไปดูสวนข้างบนกันนะครับพี่ยอง
ครับเดี๋ยวไปข้างบนเลยครับ